เฮ้ย คุณทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ อยากกินก็ขอกันดีๆสิ เป็นคนนะไม่ใช่เป็นหมา ทำแบบนี้ได้ไงเนี่ย น้องคะ รบกวนช่วยทำความสะอาดโต๊ะ แล้วก็เอาจานชามไปเก็บได้ไหมคะ พอดีว่าฉันจะสั่งก๋วยเตี๋ยวนั่งกินที่ร้านค่ะ
ใครเป็นน้องคุณ ไม่เห็นเหรอว่าคนกำลังยุ่งอะ ถ้วยชามอะก็มีตั้งหลายโต๊ะ รอนิดรอหน่อยไม่ได้ ถ้ารอไม่ได้ก็ไปนั่งพื้นไป
โอ้ค่ะค่ะ รอได้ค่ะ
ก็เห็นอยู่อะในร้านมีแค่คนคนเดียวอะจะรีบไปไหนช่วยแยกร่างได้หรือไง
ขอโทษค่ะ
ก็นั่งดิจะยืนบื้อทำไม สรุปอะไร
ฉันเอาหมี่ขาวต้มยำไม่ใส่พริกค่ะ
มีขาวต้มยำไม่ใส่พริก แล้วมันจะอร่อยได้ไง
คือว่าฉันกินเผ็ดไม่ได้ค่ะ รบกวนให้ทางร้านไม่ใส่พริกเลยได้ไหมคะ
เรื่องมาก
พ่อค้าดูจังเลยร้านเนี้ย ฮัลโหลค่ะ ตายจริง ค่ะ ฉันลืมแฟ้มเอกสารไว้บนรถ ตอนนี้อยู่ตรงร้านก๋วยเตี๋ยวตรงข้ามออฟฟิศค่ะ ค่ะค่ะ เดี๋ยวฉันเอาไปให้เลยนะคะ คุณมาเอาได้เลยค่ะ
เอาอะไรอ่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เป็นใบ้เหรอ
เอ๊ะ เอ๊ะ
อะไรวะ เส้นเล็กเหรอ แล้วเส้นเล็กอะไรอ่ะ
เอ๊ะ
อ๋อ เส้นเล็กต้มยำ เออ
กว่าจะได้กินก๋วยเตี๋ยวเหนื่อยก็เหนื่อย แอะ แอะ หิวน้ำเหรอคะ คุณก็ไปตักตรงร้านเองสิ แอะ แอะ แอะแอะแอะ แอะ แอะอ๋อ ให้ฉันใส่พริกลงไปเพิ่ม ไม่ได้หรอกค่ะ ฉันไม่กินเผ็ด อะไรของเขาเนี่ย เฮ้ย คุณทำแบบนี้ได้ไงอะอยากกินก็ขอกันดีๆสิ เป็นคนนะไม่ใช่เป็นหมา ทำแบบนี้ได้ไงเนี่ย เฮ้ย นี่มันจะเกินไปแล้วนะคุณ เป็นใบ้ไม่พอ แล้วยังไปขโมยอีกเหรอ มาชุบมือเปล่ากินของคนอื่นฟรีแบบนี้ได้ไงเนี่ย ดูสิ ขนาดว่าให้ยังไม่สำนึกเลย ทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย คุณเป็นอะไรอ่ะ พ่อคะอยู่ไหนคะ
มีอะไร เรียกทำไม
คุณทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ ฉันสั่งก๋วยเตี๋ยวไม่ใส่พริกนี่ แต่ดูนี่ดิ ใส่มาหมดถ้วยเลยเหรอ
อ้าวเหรอ แสดงว่าผมลืมเลย ขอโทษทีแล้วกัน เดี๋ยวทำให้ใหม่
ลืมเหรอ แต่ฉันได้นะ ตอนที่มาร้านอ่ะ มีฉันเป็นลูกค้าคนเดียว คุณจะลืมง่ายขนาดนั้นเลย
ก็บอกว่าลืมก็ลืมไง จะอะไรนักหนาเนี่ย
แอะแอะแอะ แอะ เจ้าของร้านอยู่ไหน ฉันต้องการพบด่วนค่ะ
วันนี้เจ้าของร้านไม่อยู่ มีผมอะอยู่คนเดียว เพราะผมใหญ่ที่สุด
ไม่คุยอ่ะ ฉันต้องการคุยกับเจ้าของร้านเท่านั้น
เกิดอะไรขึ้นกันเหรอครับ
แล้วนี่คุณเป็นใครเหรอคะ
ผมเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เองครับ
ดีเลยค่ะ เพราะลูกจ้างคุณเนี่ยทำก๋วยเตี๋ยวมาให้ฉันผิด ฉันสั่งก๋วยเตี๋ยวไม่ใส่พริก แต่คุณดูนี่สิคะ ลูกจ้างคุณเนี่ยใส่พริกมาเต็มถ้วยเลยอ่ะ แล้วฉันยิ่งเป็นคนแพ้พริกอยู่ ทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ
หนึ่ง เฮียไล่หนึ่งออก
เออทำไมล่ะครับเฮีย ผมยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ
ทำอะไรอ่ะอย่าคิดว่าเฮียไม่รู้นะกล้องวงจรปิดก็มีอยู่ นี่ทำมากี่ครั้งแล้วเฮียเห็นนะถ้าหนึ่งไม่พอใจลูกค้าคนไหนหนึ่งก็จะไปแกล้งเขาถ้าไม่เต็มใจในการบริการแบบนี้ไม่ต้องทำ
เฮียครับให้อภัยผมนะครับ ผมขอโทษ วันหลังจะไม่ทำแบบนี้อีก
โอกาสมันไม่มีให้แล้วออกจากร้านเฮียไปเลย
ครับ
เดี๋ยว
เฮียจะไม่ไล่ผมออกเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่หรอกเอาผ้ากันเปื้อนกับหมวกมาให้เฮียด้วย
ครับ
เร็วๆ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเฮีย
เออผมต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะครับที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่คุณไปทำก๋วยเตี๋ยวให้ฉันใหม่ก็พอ
เพื่อเป็นการขอโทษวันเนี้ยผมจะไม่คิดตังค์ลูกค้าเลยครับ
อ๋อไม่เป็นไรจริงๆค่ะ งั้นฉันสั่งก๋วยเตี๋ยวใหม่เลยนะ
ได้ครับ
เอาเป็นหมี่ขาวต้มยำไม่พริกค่ะ
ได้ครับแล้วคุณลูกค้าล่ะครับ
แอะ แอะ
เดี๋ยวก่อนครับอันนี้เพื่อนคุณเขาเป็นอะไรล่ะครับ
อ๋อ เขาไม่ใช่เพื่อนฉันหรอกค่ะ แต่เขาเป็นคนใบ้ที่มาช่วยฉันเอง
อ๋อครับ
ขออีกทีค่ะ แอะ แอะ เส้นเล็กหรือเปล่าคะ แอะ แอะ แอะ
อ๋อเผ็ดหน่อยเดียวเหรอครับ
แอะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมรีบไปทำมาให้แล้วกันครับ
ค่ะ
รอสักครู่นะครับ
ค่ะ แอะแอะโอ้ไม่ต้องค่ะ มานั่งโต๊ะเดียวกับฉันก็ได้ กินด้วยกัน ค่ะ เอาเลย ฉันขอบคุณจริงๆนะคะที่ช่วยฉันไว้เมื่อกี้อ่ะ ขอบคุณค่ะที่ช่วยไว้ อันนี้ไม่ต้องกินเนาะ